สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พื้นที่ส่วนกรูกลับมากันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาแกะกล่องโมเดลของ studio ghibli จะเป็นจากเรื่อง KIKI Delivery Service เนาะหรือว่าแม่มดน้อยกิกิตัว character ในเรื่องที่ทุกคนจะชื่นชอบกันมากจะเป็นตัวแมวจิจิรวมถึงก็จะมีแฟนของจิจิด้วยเป็นน้องแมวตัวสีขาวๆเลยดีกว่า ว่าวันนี้เนี่ยเราจะต่อได้เหมือนกับแบบนี่อันนี้คือแบบที่เรา ฝันไว้ว่าเราจะเป็นแบบนี้ตามที่เห็นเลยเนาะจะมีโมเดลของตัวจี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 มี2ตัวนะคะจีจีจะมี ตัวเล็กสีดำที่เป็นท่าเหมือนแบบเงื้อมือเงื้อมือกับตัวใหญ่นะคะแล้วก็ตัวแฟนจีจีเองเนี่ยจะมี3ตัวด้วยกันมี3ท่าถ้านั่ง1หมอบ1นอน1แล้วลองต่อกันดีกว่าอันนี้ดูไม่ยากเท่าไหร่ไม้กวาดนี่เฮ้ยไม้กวาดตั้งได้เสถียรมากอันนี้ถุงขนมปังนะคะมีชื่อร้านด้วยขนมปังต่างๆงานสวยทุกอย่างทำมาสวยงามมากกระปุกแยมนะคะนมแล้วก็นี่มีวิทยุถ้าใครได้ดูการ์ตูนนะหรือตามไปดูก็ได้นะการ์ตูนเขาน่ารักมากก็จะมีแบบเป็นเหมือนวิทยุสื่อสารที่ตัวกิกิอะค่ะเขาก็เอามาจากพ่อเขานี่ก็จะเป็นแมวจิจิถ้าตามหน้ากล่องเอามาเกาะกับอันนี้ ลองก่อนเลยดีกว่าว่าเกาะได้เปล่าเฮ้ยเกาะได้อันนี้เกาะได้เกาะได้จริงนอกจากนั้นจิจิตัวใหญ่ใครที่ชอบสะสมโมเดลนะคะถ้าเป็น studio ghibli ก็แนะนำให้ซื้อเขาจะมีโมเดลเป็นแบบกล่องๆแบบเนี้ยแก้ว ในเรื่องก็จะมีแก้วน้ำลายแมวจิจิเจ้าเหมียวสีขาวที่เป็นแฟนกันวางไว้ก่อนมีทั้งหมดตั้ง3ตัวแน่แล้วเราก็เอาออกมาครบแล้วเมื่อเอาออกมาครบแล้วเราก็มา ต่อให้มันเป็นภาพนี้กันเลยดีกว่าเราก็สามารถที่จะเรียงโมเดลของเราได้เสร็จแล้วนะปังแยมต่างๆก็คือตั้งกองไว้ข้างนอก detail งานดีงานสวยสำหรับคนที่ไม่ใช่สายเก็บตุ๊กตาเนาะถ้าคนที่ไม่ใช่สายเก็บตุ๊กตาเนี่ยเราแนะนำกล่องนี้เลยกล่องนี้เนี่ยเราได้มาในราคา 1,150 บาทต่อกล่องสั่งกับเพจตาลรับหิ้วมานะคะสำหรับเพจตาลรับหิ้วก็จะของอยู่ที่ประมาณ1เดือนถึงแล้วก็เรากำลังสั่งเซ็ตใหญ่เข้ามาอีกนะคะเดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูว่าเราสั่งอะไรมาบ้างอีกสำหรับคลิปนี้ก็ให้น้องแมวหมุนวนๆๆไปนะคะไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ